สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Grandma Various คลิปนี้คุณยายจะมาทำการปลูกแล้วก็เล่าถึงเทคนิคการดูแลโฮย่านะคะ อันนี้เป็นโฮย่าด่างชมพูค่ะ ให้โตเร็วไม่เน่าออกดอกงามทั้งปีเลยค่ะ ว่าเรามีวิธีการอย่างไรกันบ้างนะคะ ก่อนที่จะปลูกเราก็มารู้จักน้องเขากันก่อนเลยนะคะ น้องเขาเป็นไม้เถาค่ะ ไม้เถาเลื้อย อายุหลายปีค่ะลำต้นอ๋อตอนนี้ต้นเล็กมากเลย แต่ก็พอดูได้นะคะ เนี่ยค่ะลำต้นค่ะลำต้นจะเป็นทรงกระบอกค่ะ ทรงกระบอกสีน้ำตาลนะคะ ถ้าเวลาน้องเขาออกดอกเนี่ย ดอกเขาจะออกเป็นเป็นช่อนะคะ ช่อหนึ่งก็จะมีดอกเล็กๆอยู่ประมาณ เจ็ดถึงสิบ ดอก แต่ละดอกก็จะมีกลีบดอกอยู่ ห้า กลีบด้วยกันค่ะ ตรงกลางนะคะของกลีบดอกแต่ละดอกเนี่ยก็จะมีส่วนนูนขึ้นมาค่ะ ซึ่งเราเรียกว่ามงกุฎนะคะ กลีบดอกก็มีหลากหลายสายพันธุ์ค่ะ บางชนิดก็จะเป็นมันเงาเลยค่ะ บางชนิดก็จะมีเป็นขนๆขึ้นมานะคะ แล้วแต่สายพันธุ์นะคะ แล้วแต่ละสายพันธุ์ ส่วนใบค่ะ โดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยใบจะมีสีเขียว อวบน้ำ ลักษณะของใบก็จะแตกต่างกันไปตามสายพันธุ์นะคะ เป็นรูปวงกลมก็มีค่ะ เป็นรูปไข่นะคะ เป็นรูปใบโพธิ์หรือรูปหัวใจนะคะสำหรับต้นที่จะนำมาปลูกในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะใบค่อนข้างเรียว และมีความพิเศษก็คือใบเขาจะ ด่างนะคะ เรียกว่าด่างชมพู ก็จะมีด่างคุณยายลองให้ดูใกล้ๆนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีด่างอย่างใบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เป็นสีเขียว สีเหลืองนะคะ แล้วก็ขอบขอบใบเนี่ยค่ะ เป็นสีชมพู แต่ใบเนี้ยค่ะ ใบน้องใบเนี้ยค่ะ เป็นสีชมพูทั้งใบเลยค่ะนะคะ แต่ละใบก็มีความสวยงามแตกต่างกันสำหรับไม้ด่างนะคะ อย่างด่างใบนี้เห็นไหมคะ ก็จะเป็นสีเขียวกับสีเหลืองอ่าส่วนใบยอดเนี่ยค่ะ ก็จะมีขอบนะคะ สีชมพู แล้วก็ใบก็เรื่อๆออกสีชมพูด้วย ให้น้องเขาโตคุณยายจะพามาดูอีกทีหนึ่งนะคะ ให้ผู้ชมได้เห็นว่าถ้าเขาโตแล้วเนี่ยใบเขาจะมีสีซึ่งด่างเด่นชัดมากกว่าตอนนี้นะคะ นอกจากว่าใบจะสวยแล้ว ดอกจะสวยแล้วนะคะ น้องเขายังมีกลิ่นหอมอีกด้วยค่ะ บางชนิดก็จะมีกลิ่นหอมแบบหอมทั้งวันก็มีค่ะ บางชนิดก็หอมเฉพาะกลางคืนค่ะ บางชนิดก็อาจจะมีกลิ่นหอมแรง จนกระทั่งบางท่านบอกว่าโอ้ฉุนมากก็มีเช่นเดียวกันนะคะ หรือบางชนิดก็อาจจะไม่มีกลิ่นเลยก็มีเช่นเดียวกันค่ะ นี่เป็นเสน่ห์ของโฮย่านะคะ ความแตกต่างจะมีทั้งใบทั้งดอกแล้วก็ทั้งกลิ่นแหละค่ะ ซึ่งแตกต่างกัน วันนี้คุณยายก็จะพามาปลูกน้องเขานะคะ ว่าเราใช้วัสดุปลูกอย่างไรให้น้องเขาเจริญเติบโตนะคะ อย่างรวดเร็วนะคะ เราก็เริ่มด้วยเนี่ยค่ะ แนะนำวัสดุปลูกก่อนเลยค่ะ วัสดุปลูกคุณยายใช้ อันนี้เป็นกาบมะพร้าวสับสองส่วนค่ะ แช่น้ำแล้ว อันนี้เป็นขุยมะพร้าวนะคะ ก็แช่น้ำแล้วเช่นเดียวกันสองส่วน แล้วนี่เป็นดินค่ะ ดินถุนหนึ่งส่วนนะคะ เราก็นำวัสดุ สามส่วนนี้ค่ะ มาผสม ให้เข้ากันนะคะ สำหรับบางท่านนะคะ สูตรของบางท่านอาจจะไม่ได้ใช้ดินเลยก็มีนะคะ ใช้เฉพาะกาบมะพร้าวอย่างเดียว หรือว่ากาบมะพร้าวผสมขุยมะพร้าว ไม่ใส่ดินเลยก็มีเช่นเดียวกัน แต่คุณยายต้องการให้น้องเขามีธาตุอาหารนะคะ ที่ค่อนข้างเยอะหน่อยนึง คุณยายก็เลยใส่ดินลงไปด้วยสักหนึ่งส่วนนะคะ เสร็จแล้วเราก็รองก้นกระถางค่ะ รองก้นกระถางด้วยมะพร้าวสับก่อนเลยค่ะ น้องเขาเป็นไม้เถาเลื้อยนะคะ ต้องแขวน แต่ว่าตอนนี้น้องเขายังเล็กมาก คุณยายก็ยังไม่ได้ใส่ลวดแขวนนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นกระถางที่มีรูนะคะ ด้านข้างที่ใส่ลวดแขวนได้เลยนะคะ พอเราใส่กาบมะพร้าวลงไป รองก้นกระถางละ เราก็ใส่วัสดุปลูกค่ะ วัสดุปลูกที่เราผสมไว้เมื่อกี้เนี่ยค่ะ ใส่ลงไป ประมาณสักเศษสามส่วนสี่ของกระถางค่ะ เดี๋ยวไม่พอเดี๋ยวค่อยเติมค่ะ เสร็จแล้วคุณยายก็จะบำรุงน้องเขานะคะ ด้วยอ่าเป็น ปุ๋ยสามเดือนค่ะ หรือปุ๋ยละลายช้านั่นเองนะคะ ใส่ลงไปไม่ต้องเยอะนะคะ กระถางยัง น้องเขายังเล็กอยู่นะคะ ไม่ต้องเยอะมาก สักประมาณสิบเม็ดนะคะ แล้วก็การมดการแมลงค่ะ ด้วยสตาร์เกิลจี แล้วก็เกลี่ยค่ะ เกลี่ยให้ทั่วๆกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเอาน้องเขาเขาลงค่ะ ก็ทำหลุมตรงกลางนะคะ เอาน้องต้นนี้ลงก่อนแล้วกันนะคะ ก็บีบกระถางเนี่ยค่ะ แล้วก็ดันออกได้เลยนะคะ ดันออกได้เลยเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ มีรากแล้วค่ะ รากโผล่แล้วนะคะ ก็เอาน้องเขาวางกึ่งกลางกระถางค่ะ แล้วก็เติมค่ะ เติมวัสดุปลูก เสร็จแล้วก็เราวางไว้ที่ร่มลำไรนะคะ อย่าวางไว้แดดแรงนะคะ น้องเขาไม่ชอบแดดแรงๆ วางไว้ที่ที่ร่มลำไรค่ะ รดน้ำเนี่ยขึ้นอยู่กับสภาพของอากาศนะคะ ถ้าเป็นหน้าร้อนเราก็ลดวันละหนึ่งครั้งค่ะ ถ้าเป็นหน้าหนาวหรือว่าหน้าฝนเนี่ย เราก็ลดน้องเขาวันเว้นวันค่ะ ไม่ต้องลดทุกวันค่ะ ถ้าเป็น หน้าร้อนนี่ลดได้ทุกวันเลยค่ะ ถ้าหน้าหนาวหน้าฝนเนี่ยอากาศ ชื้นอยู่แล้วนะคะ ก็ลดน้องเขาวันเว้นวันก็พอนะคะ แต่ว่าเปลี่ยนกระถางครั้งแรกนี้ก็รดน้ำให้น้องเขาชุ่มเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะหนึ่งกระถางค่ะ กระถางต่อไปทำเช่นเดียวกันค่ะ ลองก้นกระถางนะคะ อันนี้มะพร้าวสับ ก้อนใหญ่นิดนึงแบบฉีกๆหน่อยนะคะ ลองก้นกระถางด้วยมะพร้าวสับนะคะ ใส่วัสดุปลูกลงไปค่ะ แล้วก็น้องคนนี้แล้วกันนะคะใส่น้องลงไปเดี๋ยวคุณยายใส่ บำรุงให้น้องเขาสักหน่อยหนึ่ง ปุ๋ยสามเดือนนะคะก็สะดวกง่ายดีนะคะหรือบางท่านจะใส่เป็นปุ๋ยคอกก็ได้ค่ะเช่นเดียวกันแต่ปุ๋ยคอกก็ควรจะเป็นเดือนละหนึ่งครั้งค่ะ แต่ถ้าปุ๋ยสามเดือนนี้ก็สามเดือนใส่ครั้งหนึ่งเลยค่ะ เกลี่ยๆให้ทั่วๆนะคะ แล้วก็ใส่น้องลงไปได้เลยค่ะ กึ่งกลางกระถางแล้วก็เติมค่ะ เติมวัสดุปลูกลงไป เดี๋ยวคุณยายทำให้ดูทั้งสามกระถางเลยแล้วกันนะคะเขาก็ไม่เสียเวลาอะไรมากมายนัก น้องเขากระถางเล็กๆเดี๋ยวพอน้องเขาโตแล้วนะคะตอนเปลี่ยนกระถาง เพื่อจะนำไปแขวนให้ใหญ่กว่านี้แต่คุณยายก็จะพามา ทำให้ดูนะคะพาน้องเข้ามาอัปเดตเปลี่ยนกระถางให้ดูตอนโตนะคะสำหรับตอนที่น้องเขา อ่าเลื้อยแล้วนะคะตอนนี้เขายังเล็กอยู่ คุณยายก็ยังใส่ ยังไม่แขวนค่ะ ยังใส่กระถางเป็นกระถางแขวนนั่นแหละแต่คุณยายจะวางเอาไว้ก่อนนะคะยังไม่แขวน อ่าสองกระถางผ่านไปค่ะ กระถางสุดท้ายแล้วค่ะ โฮย่านี้เป็นไม้ที่เสริมความงามนะคะ ให้กับสวนของเราเพราะว่าน้องเขาสวยทั้ง ใบนะคะสวยทั้งดอก แล้วก็ เราก็เลือกที่มีกลิ่นหอมนะคะอย่างต้นนี้ค่ะ พันธุ์นี้มีกลิ่นหอมค่ะ เป็นกลิ่นหอมเฉพาะกลางคืนค่ะ กลางคืนเขาก็จะมีกลิ่นหอมนะคะ เวลามีดอกแล้วสวยมากเลยค่ะ แต่ต้นนี้ก็คือยังไม่มีดอกก็เห็นความสวยของใบแล้วนะคะ ต้นไม้ที่เป็นใบด่างเนี่ยจะมีความมีเสน่ห์นะคะเพราะว่าใบแต่ละใบเขาก็จะด่างไม่เหมือนกันนะคะลายจะแตกต่างกันไป นั่นคือความสวยงามความมีเสน่ห์ของไม้ด่างนั่นเอง ยิ่งมีดอกสวยมีกลิ่นหอมด้วยก็ ยิ่งน่าสะสมใหญ่เลยนะคะ เติมวัสดุปลูกค่ะ แล้วก็รดน้ำแค่นี้เองค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็รอน้องเขาเจริญเติบโต แล้วก็มาชมความงามของน้องเขา ระวางไว้ที่แดดลำไรนะคะ เดี๋ยววางไว้ที่แดดแรง เพราะว่าเดี๋ยวน้องเขาจะ ใบไม่ได้ เพราะธรรมชาติของเขาอยู่ในป่าค่ะ เขาจะก็เป็นไม้อิงอาศัยนะคะ ก็จะเกาะอยู่ตามต้นไม้ใหญ่นะคะ ต้นไม้ใหญ่ก็จะมีร่มบังเงาให้น้องเขา ได้อยู่อย่างร่มเย็น มันธรรมชาติของน้องเขาจึงไม่ชอบแดดแรงๆนะคะ รดน้ำก็เช่นเดียวกันค่ะ ต้นไม้ใหญ่ก็จะบังนะคะ น้องเขาก็จะรับน้ำไม่ได้เยอะชุ่มฉ่ำอะไรมากมายนัก เวลาเราเลี้ยงก็ต้องดูอุปนิสัยนะคะ ของน้องเขาด้วยว่าเป็นอย่างไร เรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้ก็รดน้ำแล้วค่ะ เดี๋ยวคุณยายขอเคลียร์ตรงนี้นิดนึงนะคะ รดน้ำ เดี๋ยวคุณยายขอรองนิดนึง น้ำจะได้ไม่หกเลอะเทอะ แต่ว่าเวลาที่เราลดให้น้องเขา เราไม่ต้องใช้ที่ ที่ถาดรองนะคะ น้องเขาไม่ได้ชอบความชื้นมากขนาดนั้นนะคะ เขาชอบน้ำไหลผ่านค่ะ แต่ว่าอันนี้คุณยายรองเพราะว่าจะได้ไม่ไหลลงมาเลอะเทอะ เรา ลดครั้งแรกก็ลดให้ชุ่มเลยค่ะ ให้ออกก้นกระถางเลยค่ะ เอาล่ะลดเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวคุณยายจะให้ ให้ชมความงามของน้องเขาสักนิดนึง หลังจากเปลี่ยนกระถางแล้วนะคะ ขอเคลียร์เคลียร์โต๊ะสักหน่อยหนึ่ง เอาล่ะค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เช็ดกระถางสักหน่อยหนึ่งนะคะ กระถางสีขาวก็จะเห็นความเปื้อนค่อนข้างชัด นะคะ งดงามมากเลยค่ะ สำหรับโฮย่าพันธุ์นี้นะคะ เรียกว่าโฮย่าด่างชมพูค่ะ นี่ค่ะ หามาไว้สะสมกันนะคะ สวนของเราจะได้มีทั้งความงามของใบ ความงามของดอก แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วย นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้คุณยายด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ